สวัสดีนะครับ ก็มา ชมกันต่อนะครับคลิปต่อไปนะครับผม นี้ก็ จะมาเอา ใส่ขวดนะครับ ถ้าเป็นขวดอย่างนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยใส่หนึ่งช้อนนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นขวดเล็กลงนะครับ มันนี่มันครึ่งหนึ่งครึ่งของครึ่งนะครับ ก็ใส่ครึ่งช้อนนะครับผม
ทำอะไรนะพี่
น้ำสังเคราะห์แสง <laughs>
ทำไมน้ำสังเคราะห์แสง
ก็มันอยากสังเคราะห์แสงไง
โอ้ไปตากแดด
ใช่ ที่เราไปซื้อเขาแพงๆเนี้ยเราทำเองก็ได้ ใช้เวลาหน่อย
เออมันเหมือนกับน้ำต้มแสงนั่นแหละ
เออ ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่น้ำอ่ะ
มีไหมอ่ะ กระบวยอ่ะไอ้ที่กรอกน้ำมันเครื่องอ่ะ
ฮะ
กระบวยกรอกน้ำมันเครื่อง มีไหม กล้วยอ่ะกล้วยมีไหม
มีมีมี
เอามาหน่อยดิ
มันแต่ว่าสายมันไหนมันนั่นนะมันมีนะ
เอากล้วยมา มันจะมันจะได้กรอกง่ายๆหน่อย ก็อุปกรณ์ไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับก็ เออ ที่มันมีตูดลงไปในขวดนะ โอ้โหยาวเลยเหรอ
ฮะ
น้ำมัน
ตกไม่ได้หรอก
เออเป็นน้ำมันนี่
จะมากรอกน้ำ
ร้านนี้มันมีขายไหม ที่มันเป็นพลาสติกนะที่มันเป็นกลวยแบบนี้เลยเป็นพลาสติกอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยซื้อ
โอ้ เออเมื่อวานพี่ก็ลืมไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง แล้วขวดอ่ะเดี๋ยวมาให้พี่ดีนะ ขวดที่ดำเก็บไว้อ่ะไอ้ขวดโค้กขวดอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันแช่ให้มันทำแต่น้ำตากแดดเพิ่มมาอีก ทำให้หลายตัว ครับ นี่ก็ใส่แล้วนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ ถ้า ถ้ามีกลวยใส่มันก็จะดีนะครับ ใส่แล้วก็ เดี๋ยวเราก็เขย่า เขย่านี่นะครับ เขย่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปตั้งแดด ตั้งก็ได้นอนก็ได้นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ขวดเล็กเราก็ใช้ครึ่งเดียวนะครับ ใส่เยอะอาจจะไม่เป็นไรนะของเราเยอะ ใส่เข้าไปโรด มันก็มีหลายสูตรนะครับสูตรไล่มดสูตร ไล่ไล่อะไรพวกนี้มันจะมีหลายอย่าง ก็ต้องไปหาชมในคลิป YouTube นะครับ อันนี้ผมก็ดูแล้วก็มาทำเอานะครับ ก็อะไรที่มันสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้เพิ่มผลผลิตได้ก็เอาครับ ต้องเอาทุกอย่างนะครับ เต็มไปไหนนะครับ มันจะเลี้ยงไปเลย เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันจะแดงไหมนะครับ แล้วก็ต้องเขย่าทุกวันนะครับตากแดดไว้แล้วก็ต้องมาเขย่าทุกวัน ครับ เพื่อให้มันเกิดจุลินทรีย์ไวๆ ก็เทน้ำออกหน่อยนะครับให้มันเยอะนะครับ แล้วก็เทออกมา เพื่อมันจะได้เขย่าได้นะครับถ้ามันเต็มมากเดี๋ยวเรา เราใส่ ที่ผสมไปปั๊บมันก็จะทำให้เขย่าไม่ได้นะครับ มันคุ้มมากนะครับถ้าเกิดมันแดงขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มมาก ลงทุนแค่ไข่สามลูก กะปิหนึ่งกระปุกนะครับ ก็ไม่ได้หมดนะครับแล้วก็ ผงชูรสก็ไม่ได้หมดนะครับ แต่ประสิทธิภาพที่ได้นะครับหนึ่งเดือนข้างหน้า ถ้ามันได้ขึ้นมานี่ ถือว่าเราคุ้มค่ามากนะครับ ทำอะไรกินอ่ะ
เหมือนเดิมเลยพี่ ไม่เอาไข่มาต้มผมไม่หุงข้าว
ฮะ
หุงข้าว
เนี่ยไข่มีเนี่ยเอามา ไข่ เออต้มเลย ดำก็ก็ น่ารักนะครับแต่ถึงจะใจร้อนไปหน่อยนะครับ ทำอะไรใจร้อนเหมือนผมนะครับ ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ จะชวนน้องๆเขา เปลี่ยน mindset ใหม่ครับผม พูดภาษาอังกฤษนะครับ mindset นะครับ mindset มาปรับเปลี่ยนวิธีคิดเข้าใหม่ครับ ให้เขามีกำลังแรงใจนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้ครบแล้วนะครับ หกขวด ไม่ห้าขวด
ทำอะไร
น้ำสังเคราะห์แสง เอาไว้ใส่ผักเวลาให้ผักมันกรอบอ่ะ
เอาสร้างข่อยตื่นไปเดี๋ยวนี้
ยังไม่ตื่นเนี่ย ยังนอนหลับอยู่ไม่ลุกทีอ่ะ เมื่อคืน รู้สึกว่าจะไปหาเขียดอยู่อยู่เขียดอยู่ในถุงมัน ร้องแอบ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 กันนะ ไม่รู้ผมใส่เยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ
สังเคราะห์แสงแล้วผสมอะไรน่ะ
ฮะ
ผสมน้ำปลาบอก
บอ ใส่สามอย่างเองอ่ะ
ใส่อะไรพี่
ไข่กะปิ ผงชูรส มันมีหลายสูตรเดี๋ยวทำสูตรนี้ก่อน
ทำสูตรมาทำอะไร
ฮะ
เอามากินเหรอ
จะบ้าเลย แม่เอามากิน กินไหมเนี่ย ผสมไว้แล้วเนี่ยกินเลยไหม
เออ
รับรองงาม กระดูกท่านจะกรอบ โอ้โหเหลือบานเลย น้ำมันน้อยไปหน่อย เหลือบานเลย จะเฮ็ดจังใด ดีหนอ ใส่จักน้อยได้บ่ ลองดูไหม ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ของมันเหลือเยอะนะครับใส่จักหน่อย อืมใช่ ใส่ไปโรด ไม่ไปทำอะไรกินได้เนี่ย กะปิ ไข่ผงชูรสเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ก็ตำเจียวเลย
ฮะ
ตำเจียวแล้วก็ทอดไข่เลยแค่นั้นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวกะปิต้องสามช้อนกันนะ
โอ้ย
ไม่เสียดายอะเหลือตั้งเยอะ
โอ้ยไม่ต้องเสียดายหรอกพี่
มันเสียดายเสียดาย แล้วเราก็เอามานอนตากแดดเหมือนเดิม ครับตอนนี้ก็เอาไปนอนตากแดดเหมือนเดิมนะครับผม
เขาสูตรปุ๋ยเลยพี่
ใช่สูตรปุ๋ยเขาเรียกน้ำสังเคราะห์แสง
โอ้ นึกว่าน้ำเอามา สังเคราะห์แสงกิน
เอาไว้ให้ไอ้ดำกินสังเคราะห์แสง
โอ้ย
เผื่อกลางคืนไม่มีแสงก็ได้มีแสง ดีไหม เดี๋ยวทำให้ใส่ผักแล้วไงใส่ผักแล้วก็ใส่ เนี่ย ไอ้ขี้วัวเนี่ย
ไม่ใส่เยอะมันใส่อย่างเดียวไม่ได้เหรอ
โอ้ยเขา ต้องทำหลายๆอย่าง เพื่อ
แค่ใส่ใส่แค่ผงชูรสมันก็หยกแล้ว
เข้าใจเปล่าว่า ในขี้ไส้เดือนน่ะ ที่เขาทำปุ๋ยอ่ะ ถ้าเรายิ่งใส่ธาตุอินทรีย์ไปเยอะๆมันยิ่งทำให้ปุ๋ยมันมีคุณภาพ พอปุ๋ยเรามีคุณภาพคนก็อยากได้ใช่ไหมล่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งชุด เดี๋ยวเรา ค่อยทำเพิ่มอีกนะครับ กี่นาทีแล้วหนอ ครับ ก็โอเคนะครับก็จบเรียบร้อยนะครับก็เอาตากแดดไว้นะครับแล้วก็มาเขย่าทุกวันนะครับเดี๋ยวเราก็ มาติดตามชมกันไปต่อต่อไปนะครับว่าจะสำเร็จไหมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ตามรอยพ่อด้วยนะครับผม นะ ก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ทำ คลิปต่อๆไปนะครับผมฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ